โอ้พี่น้องบ่าวเตอมาหาเลาะซื้อติบข้าวเมื่อฝากแม่
เอาเข้ากล้องละ
เออเอามามามาเอานี่หน่วยเท่าใดนี่
สี่สิบพัน
สี่สิบพันเนาะโอเคข่อยเอาหน่วยหนึ่งเด้อโอเคสี่สิบพันพี่น้องได้ติบข้าวกับได้ผู้สาว
มีแต่เข้ากล้องละ
อันนี้ผู้สาวนากายบ่
เออแม่แหละ
อยู่นากายเลย
<laughs> อยู่ในไกลเลย
จักปีแล้ว
สามสิบสามเออ
อายุฮะ
สามสิบสามอายุ
อายุสามสิบสามปีแสดงว่าอยู่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่น้อยเลย
อยู่แต่เกิด
ขายของอยู่นี่แหละ
แม่
ได้ลูกจักคนแล้ว
ยังบ่ได้
แต่งงานละ
<laughs> ยัง
สาวโสดบ่นี่
แม่
เอาอีกแล้วครับพี่น้องสาวนากายมีแต่คนโสดๆครับอยากได้ติบข้าวมาเอากับเพิ่นนะครับเด้อได้ทั้งเพิ่นได้ทั้งติบข้าวเนาะฮะขอบใจเด้อ
อ้าวขอบใจละ
โดยอันนี้เฮ้โอ้พี่น้องครับอันนี้หม่องหม่องกินข้าวเนาะเป็นห้านแบบมีอาหารการกินไว้บริการเนาะโอ้โอ้สบายดี
ได้ดี
อันนี้แม่นปลาเตะบ่
โดย
โอ้อันจักอันราคาจังใดนี่
ก้อนหกพัน
หกพันกีบพี่น้องบ่ได้แพงเด้
โดย บ่ได้แพง
แซ่บปานหยังเนาะสิแซ่บอยู่ดอกคนซื้อก็ได้จนยืนกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วนี่ยืนอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็กลืนน้ำลายไปหลายรอบแล้วปลาเตะครับพี่น้องเครื่องหลายๆเนาะโอ้นี่เด้ๆกำลังใส่เครื่องขออนุญาตหน่อยเด้อ
แซ่บแซ่บ คือน้ำ โดยบ่เป็นหยัง
ปึ๊บนี่ใส่ถุงแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยอันละ หกพัน พี่น้อง
โดยหกพัน
แซ่บพี่น้องเอ้ยร้านขายปิ้งแนวกินเฮาโอ้ยพุ่นน่ะใหม่ๆเลยเด้พี่น้องเอ้ยนี่คนขายก็งามอีกโอ้
ถึกใจกัน
สวดยอดไปเลยสวดยอดไปเลยอันนี้มันปิ้งอะไรเนี่ยปิ้งไก่น้อยบ่
บ่ปิ้งนกกระทา
โอ้นกกระทาครับพี่น้องไม่ใช่ไก่น้อยนะครับนกกระทานะอันนี้อันนี้ส้มหมูป่ะ
ส้มป่า
ส้มปลาพี่น้องป๊อมาตอนใหญ่แท้ส้มปลาเราโอ้คักขนาดพี่น้องเลยพุดข้างในกำลังปิ้งครับพี่น้องปิ้งใหม่ๆเลยครับอืมปิ้งใหม่ๆปิ้งสดๆกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับแบบให้ได้กินของอร่อยๆนะอืมส้มปลาพี่น้องส้มผักส้มส้มผักส้มผักส้มหนังปิ้งใหม่ๆสดๆโอ้เป็นแต่แซ่บแท้นี้นะน้ำลายแตกเลยทีเดียวครับอันนั้นเป็นปิ้งอย่างเนาะ
ส้มป่า
ส้มปลาปะอ้ายเรากำลังซอยซอยซีนอยู่ซอยซีน โอ้พี่น้อง เลาะครัวเพิ่นเนาะ กำลังซอยซี้นเลย ก้อยบ่อ้าย
ก้อย
ก้อยลาบจั่งซี้บ่
ลาบ
โอ้ย พี่น้องเนื้อสดๆครับพี่น้อง เนื้อวัวสดๆ
เอาก้อยบ่
อร่อยอร่อย
คุณเฮ็ดลาบด้วยนะ
ของท่านบ่ เอาลาบซะเอาสุกซะ กินดิบบ่เป็นเด้ผม
นั่นแหละว่าแล้วพากินลาบ
ปิ้งขออนุญาตเด้อ
เอาบ่
พี่น้อง ปิ้งปิ้งปิ้ง อืม น้ำฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง
เอาลาบเอาต้มบ่
ก็ได้ครับพี่
ที่สั่งแหนมก็ปิ้ง ปิ้งปิ้งหมูแค่นั้นนะปิ้งปิ้งหมูแค่นั้น
อือฮึ หือเดินตลาดแล้วก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ยอืม หาจ้ำแจ่วจักหน่อยก่อน แจ่วครับ ลาบครับพี่น้อง ลาบงัวลาบงัว ปิ้งหมู ปิ้งหมูแล้วก็มีปิ้งส้มส้มปลาส้มหมู ที่สำคัญเพิ่นให้ผักหลายๆครับพี่น้อง เพิ่นให้ผักหลายขนาดอืมบ่าวเต๋อมัก มักหลาย ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวมาติบใหญ่ๆนะ ลาบงัว กินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย ลาบงัว อืม คักฮะ แซ่บครับ ต้มก็มา อืม ครับ อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บบอกเลย บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บอีหลีนะ จริงๆ เอาเอาเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พี่น้องครับ อันนี้เป็นร้านขายเครื่องขายเครื่องใช้ของสอย เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเราก็แวะมาสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันชื่นชมเนาะน้องชายนะครับ
อันนี้
เตียงคำนากายครับ
ตัวนี้ห้าสิบ
ตัวห้าสิบสามห้า
อันนี้เมียเตียงคำนากาย อืมเราไปกินข้าวนำเพิ่น
ขายเอาตอนงามขนาด
พี่น้อง โอ้มันหยังนี่ ลูกค้ามาซื้อเสื้อกันฝนเนาะ
ซื้อเสื้อกันฝน
เอาเอาเอาตัวสามห้ากันอะ
ลูกค้ามาซื้อเสื้อกันฝน
ตัวนี้
เพิ่นขายเครื่องขายเกิบพี่น้อง เพิ่นขายเกิบอยู่นากายนี่แหละครับ นี่สำหรับแม่หญิงก็เสื้อในเนาะนี่เนาะ
อยู่
มี
หามือ
ทุกรูปแบบนะครับ สีสันสดใส
มันติดตามคนดี
หมวกก็มีรองเท้าก็มี นี่เป็นน้องดาว น้องดาว ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่
น้องดาวกำลังเฮ็ดเวียก
น้องดาวกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ เก็บ
เก็บขี้เหงื่อ
เครื่องเก็บของเก็บขี้เหงื่ออ่ะน้องดาวหันมายิ้มจักบาทก่อน เอ้น้องดาวยิ้มแล้ว
ใส่กล้องแน่
โอ้ซื้อเสื้อนี้มาฝากลูกกันนะวะอืมพี่น้องทีมงานเฮาคักแน่อยู่เด้อครับ ในห้างของเตียงคำเด้อครับเด้อพี่น้องแวะมาอุดหนุนได้นะครับเนาะ
แม่อุดหนุนแน่เด้อ
อ่าขายแพงบ่
ขายถูก
อ่านึกว่าขายแพงอ่ามีแต่ของแพงๆเด้อพี่น้องเอ้ยแวะมาอุดหนุนเด้อดิเออขายถูกขายถูกครับเพิ่นขายเครื่องถูกๆเสื้อผ้าแบบเสื้อคอโปโลปะเลยหยังมีหมดเสื้อเสื้อเสื้อหยังนี่เนาะใส่แบบไปไป
ขาย ขายถูกขายถูก แม่ค้าใจดี ซื้อเสื้อ
ไปเวียกไปการเนาะ
แม่น
ได้หมดนะครับ เสื้อเด็กเล็กเด็กน้อยก็มีนะนี่งามๆเลยครับพี่น้องสวยๆเลยอ่ะลูกค้าซื้อ ซื้อเสื้อกันฝนแล้วเนาะโอ้ยมักแต่น้องดาวนี่แหละครับหลานสาวหลานสาวครับหลานสาวหลานสาวบ่าวเตอคือกัน
เอาอีกแล้ว รุ่นลูกได้รุ่นลูกเลย
อืม
ถอนเงิน
หลานสาวบ่าวเตอคือกัน
ดาวสาม
ไม่หยังอ้ายเจ้าเฮ็ดหยังกันอยู่นี่ฮะ
ลิ้นโทรศัพท์แล้ว
อ้ายเจ้าเฮ็ดหยังกินจบเจือในแม่ข้าวกันดิ
เออ อายเพิ่นเลยค่ะ
เออโอ้ยหลานครับหลานชายกินแต่ปิ้งไก่นะครับเออ
จักกินข้าวกับอยู่บ่อนนอนแล้วแล้ว
ปิ้งหมูโอ้ยบ่ผิดเนาะ <laughs> หมอนั่นก็มันอยู่ในมุ้งหมอนะเออเป็นไก่แล้วนะขังไว้คือไก่นี่นะครับเอาอยู่ดีมีแห้งเลยพี่น้องเด้อแวะมาอุดหนุนนะครับ ที่ร้านเตียงคำนากายนะครับมาปิดกล้องน้องดาวปิดกล้อง ยิ้ม เย้นี่ครับ อันนี้เป็นตลาดขายปลาพี่น้อง โอ้สบายดีไอ้
จ้ะสวัสดี
โอ้มันเอาปลามาส่งมานี่หรือซื้อเมื่อ
แม่นเลย บ่มาส่ง
เอามาส่ง อันนี้มาหาหามาจากไสนี่
นั่นแหละหามาซื้อนำลูกเหือมา
ลูกเหืออยู่เขื่อนบ่
แม่นมันเป็นอ่างอ่างเก็บอ่างเก็บน้ำน้ำเทิน
อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำอีหยังเขาห้องอยู่นี่ น้ำเทินบ่โอ้อ่างเก็บน้ำน้ำเทินนะครับพี่น้องเขื่อนน้ำเทินนี่แหละเนาะ
แม่นแม่นน้ำเทินสองปลานิล
ปลานิลบ่ ปลานิลเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย นี่ อันนี้ก็คือกันบ่
แปดโล
นี่ก็จะน้ำเทินคือกัน
แม่น คือแบบ
สดๆเลยครับพี่น้องสดๆใหม่ๆเลยครับปลาปลากดบ่อันนี้เขาฮ้องโอ้ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องยัง
กดประสู
อ้าปากผงาบๆปลาสูตรบ่
แม่น
อืมปลากดปลาสูตรครับนี่พี่น้องอันนี้ปลาจากน้ำเทินนะครับ
เมื่อก่อนก็ได้
อืมแม่ค้าขายจั่งใดครับนี่
ปลาหยัง
ปลาอันนี้เอาถามปลานี้ก่อน
ปลานิลโลสิบแปดพัน
ปลานิลโลละสิบแปดพัน
ปลานี่โลสามพัน
อ๋อปลานิลสิบแปด
นี่
คันปลาสูตรนี่ซาวพัน
กระสุนสามพันปลา
ซาวพันปลากดนี่เด้
โล
ปลากดนี่โลห้าหกสิบนี่แหละคือยังตัดสินใจบ่ได้อาจสิถูกลงหรือว่าอาจสิแพงขึ้น
เออนี่
อยู่ที่การตัดสินใจแล้วก็อยู่ที่คนหน้าตาคนซื้อนะ
นี่นี่นี่อันแนวนี้แหละโลหกสิบ
โอ้
ตัวมันบ่ค่อยงามปานใดนี่แหละโลห้าสิบ
อ๋อคันมันลอกๆแหน่จักหน่อยนี่ห้าสิบ
แนวนั้น แม่น
คันสดๆใหม่ๆไปนี่หกสิบ
แม่น
อืมปลาปลาจากน้ำเทินเนาะปลาจากน้ำเทินครับพี่น้องนี่เพิ่นสิเอามาขายเขาขายจักโมงฮอดจักโมงนี่
แต่เช้าฮอดค่ำ
ขายแต่เช้าเลย
แม่น
จนฮอดค่ำอาตัวคึกคักขนาดตลาดปลาเถียงกันอีกเด็กน้อยก็ได้เออพี่น้องเอ้ยนี่ครับแม่ค้าเอาปลามาส่งครับ
ป่าน้ำเทิน
ฮึบอุ๊ย
เจ็ดแปด
สดๆพี่น้อง
ปลาธรรมชาติ
ปลาใน
โอ้ยแห้ง
ปลานิลปลาสู้
เอาแม่คุณลูกคนงาม
ปลาสูตรใช้ปลาสูตร
เออเรียกปลา
ปลาเขื่อนปลาน้ำเทินเนาะ
ปลาน้ำเทิน
ตามเธอ
อืมปลาธรรมชาติ
ตามตัด
แล้วปลาในยักษ์ปลานั่นปลานิลใหญ่นี่
ปลายักษ์นี่ ปลานิลยักษ์
เออปลานิลตัวใหญ่
อุ๊ย ปลานิลนี่
ได้ปลายักษ์แล้วเนี่ย
เอามาเลยลังหนึ่งค่ะค่ะลาซา
ปลานิลตัวใหญ่
ตัวแย่มันส่งเอ้ยเอามาเลยลังหนึ่งค่ะแค่ใน
ปลาสูตร
เออ
ก่อน
ปลานิล
เราบริเวณตัวหัวอาหารนี่ธรรมชาติงาม
อันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดปลาแห้งเนาะ
แม่อะไรเฮ็ดปลาแห้งมือสวยสิมาแล้วเห็นมันเรื่องๆงามๆเลยมือสวยน่ะ
อ่าเฮ็ดปลาแห้ง
คือยาให้เจ้าตน
เอาผู้สาวยิ้มให้แหน่
ยันน้อยมา
สาวยิ้มให้แน
ยิ้มให้ยิ้มให้
นี่แหละ
่
เจ้ายังน้อยสิไปร้าน
ไปค้าปลาแห้งยิ้มงามๆ
สองแก้วมา
แม่ค้าปลาแห้ง
แน่
อยู่สาย
นี่ครับพี่น้อง
เข้ามาที่
ตลาดปลาครับตลาดปลา
โอ้ย
ตลาดปลาเนนปลาใน
ตลาดปลานากายนะครับเนาะตลาดปลานากาย
เอาจากโล
โอ้เป็นปลาหยังไม่เท่านี่
ปลาในอันนี้น่ะ
ปลาในเนาะ
ปลาในตัวน้อย
เจ็ดสิบ
ปลาในตัวน้อยนี่ปลาในใหญ่
เออ อันนี้อันนี้ก็ปลาในงาม
โอ้ปลาในใหญ่
ตัวใหญ่แต่มันมีเจ็ดแปดโลสิบโลก็มี
อืมแบบใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆ
เบอร์หนึ่งให้ผัดเอาเบอร์หนึ่งโทรมากับเบอร์จื้อเลยเนาะ
อืม
เออสวยจะน้อยเด้อ เออเกี่ยมลงแล้วนี่ จ้างหมดจ้าง